เจริญสุขบรรดาพุทธศาสนิกชนทั้งหลาย มิตรในเรือนเพื่อนในบ้าน ก็มาพบกับบรรดาท่านสาธุชนแล้ว จะบอกว่าทุกวันก็ ไม่น่าจะใช่แล้วตอนนี้ เพราะว่าบางวันก็ ตอนนี้หนองฟ้า คาจิกิหายไปแล้วหนองฟ้ามั่งอันเนี้ยคงจะหลายวันหน่อย วันไหนฝนตกก็ไม่ได้ออกมา น่านั่งพูดคุยกับญาติโยม กับญาติโยมเพราะว่า ฝนมันตก จะไป ถ่ายทำในห้องก็มันมืด แสงสว่างไม่ค่อยพอเคยทำแล้ว <laughs> เคยทำแล้วแสงสว่างไม่พอ ก็เลย ไม่ได้ทำในห้อง ออกมาทำข้างนอก ตรงนี้ เออลูกน้องนี่ก็เหลือเกิน ปากเปราะดี ใครเข้าใครออกเห่ารู้ แต่ไม่กัดนะไม่กัดเห่าอย่างเดียว เห่าอย่างเดียวไม่กัด ยกเว้นคนจะไปตีไปขว้างมันก็เนี่ยมันจำมันเกลียดแหละ จำในคนนั้นแหละ สุนัขนี่มันเป็นสัตว์ที่แปลกนะ ถ้าไม่ใช่เจ้าของนี่อย่าไปตีมันเด็ดขาด ถ้าเจ้าของนี่ตีมันไปเถอะ ถังเงินหยุดไปเลยไปไปไป กำลังจะถ่ายคลิปเนี่ยเสียงมันเข้าไปในเสียงมันเข้าไปในเครื่อง ไปโน่นไปไปที่เลย ยังไม่หยุด อย่าไปตีมันจะนะคนไม่ได้เลี้ยงเนี่ย <laughs> เอาอย่างนี้ก็แล้วกันทดสอบลองดูก็ได้หมาบ้านใครไม่กัด ไม่เห่าอะไรใครเลยเนี่ยนะ ตอนที่มันนอนอยู่เฉยๆเนี่ย ถ้าโยมอยากจะให้หมาโยมดุหรือว่าหมาโยมเห่านะ ลงทุนให้นักเลงสุราให้มันสักกักนึง มึงเดินไปขว้างหมากูทีว่า <laughs> ครั้งเนี้ยมันจะจำกลิ่นคนกินเหล้าตลอดแต่คนกินเหล้าเข้ามาได้กลิ่นคนกินเหล้าเข้ามามันจะเอาเล่นงานตลอดแหละนะ มันจะจำถ้าเจ้าของนี่ตีนไปเถอะนะ ไม่มีโกรธไม่มีเกลียดเจ้าของเออมันก็เป็นสุนัขเป็นสัตว์ที่แปลกประหลาดอย่างหนึ่งนะ อ้าวต่อไปก็มาเข้าเรื่องของเรา เมื่อคราวที่แล้วเมื่อวานนี้หยุดไปวันหนึ่งย้อนให้ฟัง เมื่อมาพุทธกัปนี้เนี่ยเมื่อสิ้นพุทธกัปของพระมุตตระ สัมมาสัมพุทธเจ้าแล้วนี่ก็มาอุบัติบังเกิด ใน พุทธศาสนาของเราในปัจจุบันนี้ อัญญาโกณฑัญญะซึ่งเป็นผู้พี่ชายในสมัยนั้น ที่ได้ทำถวาย ทาน สัสตะสัสทานถึงเก้าครั้งในเวลา ข้าวตั้งท้องข้าวอะไรเนี่ยนะ เก้าครั้งเมื่อมาอุบัติในครั้งนี้ก็ สำเร็จเป็นพระอรหันต์ก่อนใครเลย เป็น เวไนยชนที่ เป็นคนแรก ของ พระสัมมาสัมพุทธเจ้า ส่วนน้องชายนั่น ก็อย่างที่ ได้กล่าวไปว่า ไม่ทำสัสทานกับ ท่านผู้พี่ละ แยกนากันเลยถ้าถ้าถ้าพี่จะทำ จะทำทานกับพระพุทธเจ้าก็แยกนากันคนละแปลงเลย และตัวเองก็มาทำทานตอนสุดท้ายตอนที่ เก็บเกี่ยวขึ้นยุ้งฉางก็ทำทานเป็นครั้งสุดท้าย มาในชาติปัจจุบันในพุทธศาสนานี้ ผู้น้องชายก็ชื่อว่าสุภัททะ แล้วก็สำเร็จเป็นพระอรหันต์ตอนท้ายเลยเป็นเป็น เป็นภิกษุสุดท้ายของพระพุทธองค์นะเป็นเวไนยสัตว์เป็นเวไนยชนของพระพุทธองค์ตอนจะปรินิพพานเป็นพระภิกษุรูปสุดท้าย ที่พระพุทธองค์บวชให้ด้วยพระองค์ ที่พระองค์บวชให้ให้อานนท์บวชให้เป็นภิกษุ นี่คือเรื่องราวย่อๆจากคราวที่แล้ว ทบทวนให้ญาติโยมฟัง คราวนี้ก็มาต่อเรื่องว่า ยิ่งใกล้เวลาปรินิพพานขึ้นมาเท่าไหร่เนี่ยพระอานนท์ยิ่งเศร้าโศกทวีคูณขึ้นมา เพราะรู้แล้วเนี่ยรู้อยู่แก่ใจแล้วเนี่ยรู้เป็นคนแรกด้วยว่าเราจะปรินิพพานในปัจฉิมกาลเนี่ย ในวันนี้ในราตรีนี้แหละ ยิ่งใกล้เข้ามายิ่งใกล้เข้ามาอุ้ยพระอานนท์นี่เศร้าโศกเสียใจ เก็บความรู้สึกไม่ไหวน้ำหูน้ำตาไหลนองหน้า หลังจากที่มัลลกษัตริย์เข้าไปถวายบังคมกราบ ต่อพระพุทธองค์ตอนปฐม ตอน อ่าตอน ตอน ปฐมปฐมยาม เสร็จแล้วก็ ทุติยามก็ยามสองก็เทศนาโปรดภิกษุทั้งหลายด้วยโอวาทปาติโมกข์ เป็นครั้งสุดท้ายอานนท์ร้องไห้ไม่ไหวแล้ว ถ้าขืนร้องอยู่ตรงนี้เดี๋ยวเสียงจะไปรบกวนพระพุทธองค์เข้าก็โน่น ออกไปอยู่ที่ ประตูวิหารยืนเกาะ กรอนประตูร้องไห้ ในขณะที่พระพุทธองค์ทรงแสดงโอวาทปาติโมกข์ให้กับภิกษุทั้งหลายอยู่นั้น ก็ไม่ได้มองเห็นพระอานนท์ ก็เลยถามว่า พระอานนท์ไปไหน ภิกษุทั้งหลายก็บอกว่า อานนท์ไปยืนร้องไห้อยู่ที่ ประตูวิหารโน่นพุทธเจ้าข้า ไปตามอานนท์มา พระพุทธองค์ก็บอกให้ไปตามพระอานนท์มา เมื่อไปตามพระอานนท์มาแล้ว ก็บอกว่าอานนท์เธอจะมาเศร้าโศกปริเวทนาการ ในการครั้งนี้มันไม่ควร เพราะว่าเราก็ได้บอกไปแล้วว่า สังขารทั้งหลายทั้งปวงเป็นของไม่เที่ยง มีความเสื่อมสลายไปเป็นธรรมดา มีความพลัดพรากจากของรักของหวงเป็นปกติ ไม่มีใครจะ ทำให้มันอยู่ได้คงทนอยู่ได้ ดังนั้นอานนท์ไม่ควรเลยที่จะร้องไห้ แต่ส่วนอานนท์นั้น ก็ยังครุ่นคิดอยู่ในใจโถหลังจากสิ้นพระพุทธองค์ไปแล้วเนี่ย เราผู้เป็นอุปถากผู้ติดตามประดุจดังเงาเนี่ย ในวันรุ่งพรุ่งนี้นี่จะได้จะได้ถวายน้ำบ้วนปาก จะได้จะได้ถวายน้ำสรงหน้ากับใครอีกไม่มีแล้ว ยิ่งคิดยิ่งสะท้อนทอดถอนในหฤทัยร้องไห้นะ <laughs> ทำไมพระอานนท์ถึงร้องไห้ขนาดนั้นก็ต้องบอกว่าพระอานนท์ยังไม่ได้เป็นขีณาสพ เพราะว่าไม่มีเวลาประพฤติปฏิบัติธรรมอย่างผู้อื่นเขา ต้องคอยรับใช้ปรนนิบัติดูแลพระพุทธองค์ประดุจดังเงาเนี่ยพระพุทธองค์ไปนั่งอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นแหละนะ
จานครับเดี๋ยวมาใหม่ส่งหลานไปโรงเรียน
พระพุทธองค์ไปนั่งอยู่ตรงไหนก็อยู่ตรงนั้นแหละอ่า คอยปัดกวาดเสนาสนะ จัดน้ำดื่มน้ำฉัน ถือจีวรถือบาตรถืออะไรตามพระพุทธองค์ตลอด ก็จะไม่ให้เสียอกเสียใจอย่างไรเพราะว่ายังไม่ได้เป็นพระอรหันต์ ถ้าเป็นพระอรหันต์เขาก็จะสงบนิ่ง ใคร่ครวญพิจารณาในธรรมของพระพุทธองค์ อันนี้พระพุทธองค์ก็บอกว่าอย่าเลยอานนท์มันไม่เกิดประโยชน์อะไร มันไม่เกิดประโยชน์อะไรในการปริเวทนาการร้องห่มร้องไห้ ต่อไปเมื่อเราตถาคตปรินิพพานไปแล้ว อานนท์ก็จะสำเร็จเป็นพระอรหันต์ เมื่อครั้งทำสังคายนา นะ พยากรณ์ไว้ก่อนเลย เดี๋ยว พระอานนท์ก็จะสำเร็จเป็นพระอรหันต์เมื่อทำการสังคายนาแล้ว ก็โปรด เตือนสติ ของพระอานนท์ไว้ ว่าอย่าให้ทุกข์ โศก โทมนัส กลุ้มอกกลุ้มใจไปนักเลยมันไม่ดี เออมันไม่มีประโยชน์ ก็เหมือนกันทุกคนเนี่ยเราก็เหมือนกัน เวลาอาตมาเทศงานศพทีไรก็ยกคำนี้แหละไป ไปไปปลอบใจเป็นคำปลอบใจที่ดีที่สุดก็คือ สังขารทั้งหลายทั้งปวงนี่มันไม่เที่ยงนะนะ มีความเสื่อมสลายไปเป็นธรรมดาเวลาเทศหน้าศพนะ ปลอบใจเป็นคำปลอบใจท่านเจ้าภาพ ท่านเจ้าภาพก็ร้องห่มร้องไห้กันไปธรรมดาเป็นคน อย่างกับบิดามารดาร้องสูญเสียไป ถ้ายิ่งลูกแล้วโอ้โห ลูกรักปานประดุจจะหนึ่งแก้วตาดวงใจนี่ ถ้าลูกเสียไปตายไปมรณะไปชาอ่า เฮ้ย อืมปลอบยังไงก็ไม่ได้ยิน <laughs> เหมือนเราพูดไปไม่ได้ยินเนี่ยเพราะว่าความทุกขเวทนาของเขาเนี่ยมัน เอ่อมันล้นพ้นนะมันล้นพ้น นะถ้าเสียลูกเนี่ยเสียบิดามารดาก็ยังพอทำเนานะ ถึงจะเป็นของรักของหวงของบูชาสูงสุดแต่ก็พอทำเนาเพราะว่าอยู่กันมานานจน ท่านอายุมากชรามากแล้ว ซึ่งมันต่างกับรุ่นลูกเราสิกำลังเจริญวัยกำลังน่ารักกำลัง มีความเจริญก้าวหน้าดีอย่างเงี้ยไปหวังว่าเป็นที่พึ่งที่พักที่พึ่งพาของบิดามารดาได้ของพ่อของแม่ได้ มาเสียไปอย่างเงี้ยโอ้โหน้ำหูน้ำตานี่ไหลนองเทศไปเหอะปลอบใจไปเหอะเหมือนอย่างก็ไม่ได้เข้าหู <laughs> มันเป็นปกตินะเราก็ต้องเข้าใจในในใน ในอาการอย่างนี้ เราก็ไม่ต้องไปว่าอะไรเขาละก็เทศไปตาม ตาม ตาม ธรรมของพระพุทธองค์ก็ จบแล้วก็เรียบร้อยไป ชาปนกิจเสร็จแล้วก็ยังไม่หายโศกหายเศร้า <laughs> ทำบุญเจ็ดวันแล้วก็ยังไม่หายโศกหายเศร้าโอ้ยเนาะความรักของคนของพ่อของแม่อ้าว วันนี้ก็คงจะเท่านี้ก่อน ก็ ต้องขอความสุขความเจริญจงมีกับบรรดาท่านสาธุชนทุกคนทุกท่านเทอญเจริญพร